บรรยากาศในงานแข่งขันการไขที่จัดโดยพี่เบย์แล้วก็ SCUM Thailand นะครับ ก็บรรยากาศอุ่นหนาฝาคั่งเต็มไปด้วยแฟนคลับ แล้วก็เต็มไปด้วยกลิ่นอายของความอบอุ่นของ community นะครับ อันนี้ผมก็แอบเก็บภาพพี่เบย์นะครับมาเป็นที่ระทึก เอ้ยที่ระลึกนะครับนี่พี่เบย์แกก็นั่งดูครับว่าไขล็อกอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูช่วงการแข่งขันกันบ้างครับ
จมูกอะนะ
อ่าได้
ก็ได้อยู่
ได้ โอเค
แงะทีได้เงินเด้งออกจากกระเป๋าทันที
อืม ดูจากลีลาการแงะแล้วนะ ยินดีกับมังกรขาวด้วยครับผม ส่วนถ้าใครลงไปแล้วรถหายก็ฝีมือคุณเคนะครับ
ช่วงของการแข่งไขเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ สุดท้ายก็มีเซอร์ไพรส์เป็นคอนเสิร์ตจากทางพี่เบย์นะครับ ทางนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เบย์และทีมงานนะครับที่ทำให้เกิดอีเวนต์ดีๆแบบนี้ ในส่วนของคลิปการแข่งขันเต็มๆเนี่ยก็ต้องรอติดตามรับชมในช่องพี่เบย์นะครับ